คนลูกทุ่งชวนคุย
นี่คือล่าสุดเลยนะฮะจากน้องเอิ้นขวัญวรัญญานะครับโอ้โหจริงๆชอบเพลงนี้มากนะครับออกมาแล้วแบบกระแสดีมากแล้วแฟนๆก็ชอบด้วยนะครับนี่คืออันดับที่สิบเอ็ดเลยนะครับเข้ามาในชาร์ตกับ Top ยี่สิบคนลูกทุ่งฮิตติดเทรนด์สัปดาห์แรกอันดับที่สิบเอ็ดนะครับนี่คือมันมีเหตุผลอยู่ว่าอยู่ว่าก็ได้
ติดตามการรายงานชาร์ตความเคลื่อนไหว คนลูกทุ่งฮิตติดเทรนด์ได้ทุกวันเสาร์บ่ายโมงกับท็อปสราวุธ
วันนี้ไม่ได้มาเดี่ยวนะครับนี่มาเป็นคู่ฮะเพราะว่าข้างๆผมนี่นะฮะนี่น้องกวางดวงฤทัยสวัสดีน้องกวางนะครั
สวัสดีค่ะ
บเย้สวัสดีครับ วันนี้น้องกวางตั้งใจเดินทางมาหาพี่พัฒน์โดยเฉพาะ
ใช่ค่ะพอดีมาโปรโมทเพลงใหม่ด้วยค่ะ
เป็นไง คือดีเจงูพิษเขาขิงเขาบอกว่าเนี่ย
อ๋อ
มีคนสวยมาคุยลืมน้องเลยนะฮะคือจริงๆลืมตั้งแต่เมื่อวานแล้วตั้งแต่มันวางยาแล้วนะฮะอ่ะเดี๋ยวก่อนจะคุยเรื่องนั้นก่อนจะไปสักสะสะสางความความแค้นนะฮะเดี๋ยวคุยกับน้องก่อนนะครับ
ค่ะ
น้องกวางนะครับดวงฤทัยแน่นอนวันนี้เดินทางมาที่สตูดิโอ at ซี ดี ซี เป็นยังไงบ้างเห็นบรรยากาศของสตูเรา
ก็เป็นก็ตื่นเต้นดีค่ะครั้งแรกไม่คิดว่าจะมาอยู่ตรงนี้ค่ะ
<laughs> เคยมาที่ห้างนี้บ่อยไหมครับหรือว่าไม่เคยมาเลยไม่เคยเลยนะครับ
ยังยังไม่เคยค่ะใช่ค่ะ
แหมได้เห็นบรรยากาศของสตูที่แบบมันคือมันฉีกแนว จากการที่บอกเราต้องไปอยู่ในตึกใช่ไหม
นึกว่าหนูมาเดินห้างค่ะเมื่อกี้
<laughs> นะฮะแหมวันนี้มาคุยกันท่ามกลางประชาชนที่กำลังเดินผ่านไปผ่านมาเมื่อครู่เห็นมีแฟนคลับมาถ่ายรูปด้วยนะครับ
อ๋อใช่ค่ะ
แน่นอนนะฮะวันนี้เราคุยกันกับน้องกวางดวงฤทัยถึงซิงเกิลล่าสุดที่ร่วมงานกับต่ายอ่ะกระต่ายพรรณนิภาด้วยแต่ว่าก่อนที่เราจะไปถึงซิงเกิลเนี้ยก่อนจะไปพูดถึงเรื่องเนี้ยถามถึงที่มาที่ไปก่อนน้องกวางเป็นมายังไงก่อนที่จะเข้ามาแกรมมี่ด้วยครับเนี่ย
ใช่ค่ะ ก็ก่อนที่จะเข้ามาแกรมมี่นะคะน้องกวางก็มีผลงานของตัวเองก่อนหน้านี้อยู่แล้วค่ะเอ่อผลงานล่าเพลงสุดท้ายของตัวเองเลยก็คือน้องเทสเมาเจ้าเทสดีค่ะใช่ก่อนที่จะเข้าแกรมมี่นะคะ
อ่า อื ม ครับเห็นบอกว่ากระแสดีเหมือนกันนะเพลงเนี้ย
ใช่ อ๋อใช่ค่ะก็เพิ่งปล่อยไปสามเดือนตอนนี้ก็สามสามสิบกว่าล้านวิวแล้วค่ะใช่
โอ้แค่สามเดือนนะฮะสามสิบกว่าล้านวิวเลยเหรอ
ใช่
สามสิบห้าล้านวิว
<laughs> ขอบคุณเบื้องหลังค่ะ
ว้าว ทำไมมันถึงบอกว่าติดกระแสได้แบบเร็วอะแค่สามเดือนเองอะ ก็ตกเดือนละประมาณสิบ
คิด
สิบกว่าล้านนะ
เพลงอาจจะโดนใจใครหลายๆคนมั้งค่ะ
เออเนื้อหามันเป็นยังไงครับเพลงนี้
น้องเทสเมาเจ้าเทสดีเอาเพลงนี้เปลืองเล่านิดหนึ่งนะคะ
<laughs> แบบเหมือนแบบสายเมาเอาใจสายเมา
ใช่ค่ะเอาใจสายเมาเอาใจคนอกหักค่ะเพลงประมาณนี้ใช่แล้วก็เวลาไปเวลาไปคอนเสิร์ตก็จะมีแบบคนคนอกหักบ้างเวลามาขอเพลงหรืออะไรเงี้ยก็ก็มีส่วนในเพลงนี้ค่ะแบบอืมแบบ
อื ม ครับ เออเออ คือ ขายดีมากในผับในร้านเหล้าเนี่ยแบบกระแสดีมาก
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะคนร้องตามได้หมดเลยค่ะ
แล้ว เออแล้วก็แบบคือคนที่เขาไปเที่ยวกลางคืนเนี่ยเขาก็จะมีแบบโลกโซเชียลไง เขาก็จะมีการแชร์เข้าไปดูกันเยอะ
อ๋อใช่ค่ะ
ใช่ไหมเออรู้สึกยังไงบ้างกับเพลงของเราที่กระแสดีขนาดนี้ครับ
ก็ก็ดีใจค่ะแล้วก็ตื่นเต้นแล้วก็ไม่คิดไม่คิดว่าแบบผลตอบรับจะดีขนาดนี้ค่ะใช่ก็ต้องขอบคุณพี่ๆ
อื ม
เอฟ ซี ด้วยที่คอยสนับสนุนเป็นเบื้องหลังตลอดมาค่ะ
นี่แล้วก็มีหลายคนทักทายน้องกวางเข้ามาทาง YouTube ของเราชื่อช่องคนลูกทุ่งนะครับ
อ๋อ
นี่ติดตามน้องกวางอยู่มีหนุ่มอั๋นเมืองเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ
มีพี่หนูพินด้วยนะครับ บอกว่ามีพูดคุยกับน้องกวางนะครับ ก่อนเข้าไปสาวโอเคครับพี่หนูพินนะฮะ
อ๋อ
แล้วก็หลายคนเลยคุณบอลนะครับก็เข้ามาพี่เล็กบอกน่ารักจังเลยนะครับ ทีนี้แหมคือก่อนที่จะเข้ามาแกรมมี่เนี่ยทราบมาว่าไปเล่น เอ็ม วี ให้กับศิลปินดังของแกรมมี่โกลด์คนหนึ่ง
อ๋อใช่ค่ะมีมีเล่นหลายคนอยู่ค่ะก็จะมีของพี่ลำเพลินแล้วก็พี่ดอกอ้อค่ะ
เออ อา อ๋อเหรอเอาเอาไล่เริ่มเริ่มต้นใครก่อนลำเพลินนี่คือเล่นเพลงอะไร
ใช่ค่ะ ของพี่ลำเพลินก่อนค่ะ <laughs> พี่ลำเพลินเพลงโสดฮอตตีสองค่ะ
เออเล่นเป็นอะไรครับ อ๋ออุ๊ยเพลงดังเหมือนกันนะเออ
น่า ใช่ค่ะเป็นเพลงจังหวะสนุกสนุกค่ะอืมหนุ่มโสดไปเที่ยวผับอะไรประมาณนี้ค่ะ
อื ม เออแล้ว
เรา
อ่าแล้วเป็นไง
<laughs> ค่ะ ก็ก็ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะได้เล่น เอ็ม วี ค่ะคือคือโปรดิวเซอร์ค่ะเขาก็เหมือนแบบเหมือนขานักแสดงนิดนึงแบบเหมือนคนนี้เขาเล่นยังไม่ค่อยอินไม่ค่อยได้ก็เลยแบบเอ๊ะเราก็นั่งมองอยู่เขาก็เลยแบบเห็นเราพอดีเราก็เลยแบบเราก็แบบนั่งยุกยิกแบบอยากเล่นไงอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็เลยแบบลองหนูไหมคะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ใช่ค่ะ
อะฮะ อะฮะ เออๆเออน่าจะเป็นฉันนะอะไรเงี้ยเออๆนี่เสนอตัวเลยนะครับ
โปรดิวเซอร์เราก็รู้จักด้วยเป็นเป็นทีมเดียวกันอะไรเงี้ยค่ะใช่ก็เลยแบบพี่แกก็เลยให้ไปลองเล่นดูก็อ้าวสรุปบทนั้นผ่านเลยค่ะ
อ๋อ เออ ครับก็คือเหมือนกับแบบน้องกวางเนี่ยเริ่มต้นมาจากทางสายทางด้านนี้เลยแบบ ในเรื่องของนะสายเหล้าสายแบบอะไรเขาเรียกว่าสายเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยอาสายดื่มเออสายเมาอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ดื่มเหรอคะสายเมาอืมตามชื่อเพลงเลยค่ะมั้ง
นะ <chuckles> ตั้งแต่มิวสิกด้วยนะครับมันเริ่มมาจากตรงนั้น
<laughs> เออ ค่ะ
อะนั่นคือลำเพลินแล้วไปเล่นมิวสิกเพลงไหนให้กับทางพี่ดอกอ้อ
ของพี่ดอกอ้อเป็นเพลงเมียกกค่ะ
อ๋อ
เมียกกที่เพิ่งปล่อย
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นลุคเหมือนใน เอ็ม วี ก็จะเป็นแบบสาว พี อาร์ ไหมหรืออะไรก็ feel ประมาณนั้นค่ะดูตัวเป็นผู้ใหญ่อีกนิดนึงค่ะใช่
อะฮะ อืมแล้วเป็นยังไงเราชอบไหมกับการได้ได้ร่วมเล่น เอ็ม วี อย่างเงี้ย
ชอบนะคะหนูรู้หนูรู้สึกว่าก็ท้าทายดีแต่แบบไม่คิดไม่ฝันว่าตัวเองจะได้เล่นค่ะใช่เพราะว่าส่วนมากเวลาทำเพลงหรืออะไรอย่างเงี้ยโปรดิวเซอร์เขาก็จะบอกว่าอ่าอยากให้ยืนร้องซิงเฉยๆสวยๆ
เออ ครับ อะฮะๆ อ้าวเหรอ
น้อยมากที่จะได้เล่น เอ็ม วี ค่ะ
เออนะฮะก็
ทุกครั้งที่เวลามีติดต่อเล่น เอ็ม วี หนูก็จะแบบรับเลยค่ะอะไรอย่างเงี้ยอยากเล่นค่ะ
อะฮะ นี่นะครับเพราะเราชอบด้วยนะครับและนั่นก็แสดงว่าเหมือนเป็นประสบการณ์ที่มันหล่อหลอมเราให้มาถึงวันนี้ด้วย
ใช่ค่ะ
เพราะว่าทราบว่าเพลงใหม่เนี่ยนะครับมี เอ็ม วี ที่ร่วมกับทางกระต่ายพรรณนิภาด้วย
อ๋อใช่ค่ะร้อง feat กันกับกระต่ายพรรณนิภาเพื่อนกันใช่ค่ะ
นี่นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนจะไปที่ซิงเกิลล่าสุดเดี๋ยวเราให้ไปฟังเพลงนี้กันก่อนกับน้องเทสเมาเจ้าเทสดีตอนนี้สามสิบห้าล้านวิวแล้วไปฟังเพลงนี้พร้อมกันก่อนครับ
ค่ะ
อยู่แบบสาวโสดเปิดโหมดบ่เอาไผอย่ามาตัวมีใจอย่ามาไว้คือลิง ในคืนที่เหงาใจถึกไม่เลยเข้าสิง ได้แต่นั่งยิ้มให้กับความเจ็บช้ำมีคนเข้ามาตัวใจมีไผเข้ามาปัวใจที่กำลังห้องไห้
เป็นอ้ายได้บ่ที่อยู่ข้างๆนั่งฟังเธอเล่าเบิดซุอย่างโอ้โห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 โอ้ย
น้องมันขี้เหงาและสายเมาเป็นประจำยังบ่อยากมีไผพึ่งโอ้ข้างจากคนใจดำ
อ้ายก็คนแสนดีถึงสาวตัวมาวังหันลงมาดามใจกันเบิ่งแล้วบ่ละคนงาม
อายมันเทศดีน้องนี่ก็เทศเมายันบ่สมกับเจ้า
ลองเบิ่งบ่สาวที่ติดใจแล้วผสมโซดามันก็ยังแซ่บได้ถ้าสองเฮามีใจอิหยังก็เป็นไปได้เลยเด้อเดินนางเดินเดินนางเดินเดินนางเดิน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 นางเดินเดินนาง เอ ที เอ เซเว่น ที ที เจ้านั้นงามกว่าไผตัวอ้ายเองบ่เคยดูถูกหุ่นเจ้าดีสดใสเจ้าเป็นตาฮักและน่าจูสบอกบ่เคยผ่านมือซ้ายตัวอ้ายคนนี้มันเบิ่งบ่ออกตัวเจ้านั้นงามเหลือหลายเป็นหยังเขาคือแค่เข้ามาหลอกโอ้ละน้อบ่ได้ว่าหมอมาตัวต้มหลงคาลมมาหลอกมาลวงให้หลงเสือและเจ้างามเหลืออ้ายจังเว้าจากใจ ลูกสะใภ้ของอีแม่อ้ายละน้อ
มีคนเข้ามาตัวใจมีไผเข้ามาปัวใจที่กำลังห้องไห้
เป็นอ้ายได้บ่ที่อยู่ข้างๆนั่งฟังเธอเล่าเบิดสุอย่างโอ้โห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 โอ้ย
น้องมันขี้เหงาและสายเมาเป็นประจำยังบ่อยากมีไผพึ่งโอ้ข้างจากคนใจดำ
อ้ายก็คนแสนดีถึงสาวตัวมาวังหันลงมาดามใจกันเบิ่งแล้วบ่ละคนงาม
อายมันเทศดีน้องนี่ก็เทศเมายันบ่สมกับเจ้า
ลองเบิ่งบ่สาวที่ติดใจแล้วผสมโซดามันก็ยังเสพได้ถ้าสองเฮามีใจยังก็เป็นไปได้เลยเดิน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 ถ้าสองเฮามีใจสิฮักกันไปบ่ยากเลยเด้อเด้อเด้อเดิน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 
คือเหมือนเป็นจังหวะที่แบบลื่น ๆ ไหล ๆ
ใช่ค่ะ
เออ นะครับ คือน่าจะเป็นแบบช่วงที่แบบได้ที่แล้ว
จิบ จิบเบาๆก่อนแล้วกันค่ะจิบเบาๆในช่วงแรกอืมใช่อุ่นเครื่อง
<chuckles> อ๋ออุ่นเครื่องก็ได้ เออ นะครับ นั่นคือซิงเกิลที่เป็นเพลงของน้องนะครับ ที่มีกระแสดีมาก ๆ ก่อนที่จะมาเป็นซิงเกิลล่าสุดนะครับ ที่ร่วม featuring กับกระต่ายพรรณนิภานะฮะ นั่นคือน้องเทสเมาเจ้าเทสดีใช่ไหมครับอา
ใช่ค่ะ
นะครับ แล้วก็มาถึงซิงเกิลล่าสุดเลย ซึ่งตอนนี้เข้ามาอยู่ในคนลูกทุ่ง Sound Check Sound Check จะเป็นหมวดที่แบบเป็นเพลงใหม่ การโปรโมทเพลงใหม่ อะไรยังไงถึงได้มา featuring กับกระต่ายพรรณนิภาครับ เล่าให้เราฟังหน่อย
ก็ก่อนที่จะมามีผลงานร่วมกันกับกระต่ายพรรณนิภานะคะก็คือใช่ค่ะก็คือเอ่อเดิมเดิมเลยอย่างแรกเลยก็คือหนูอะเป็น
อ๋อ เหรอ
เอฟ ซี กระต่ายก่อนหน้านี้อยู่แล้วค่ะใช่
อ๋อเป็นแฟนคลับกระต่ายมาก่อน
ใช่ค่ะก็คือเวลานางไปเล่นคอนเสิร์ตที่เอ่อชลบุรีอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าช่วงนั้นหนูทำงานแล้วก็ไปหาแม่อยู่นู่น
เออ อ๋อ
ก็จะได้ไปแบบแบบแวะไปดูคอนเสิร์ตอยู่บ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อ๋อ ครับ
ก็มีจริงๆมีถ่ายรูปไว้ด้วยเป็นรูปที่แบบเราเจอกันครั้งแรกเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่
อะฮะ ๆ
ปัจจุบันเวลาเจอกับนางก็จะเอาให้นางดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ นะครับ แล้วนางก็ ก็ โอ้โฮ จากแฟนคลับ ก็คือกลายมาเป็นศิลปินที่มาเล่นคู่กัน
เป็นเพื่อนกันใช่ค่ะไม่คิดไม่ฝันเหมือนกันว่าจะได้ใกล้ชิดแล้วก็สนิทกันขนาดนี้เลย
เป็นเพื่อนกันเลย ความรู้สึกเราเป็นยังไงอะ จากที่เราเป็นแฟนคลับเขา ติดตามเขา แล้ววันนี้เราไม่ ได้มาทำงานร่วมกันกับเขา
ดีใจนะคะรู้สึกดีใจมากๆเลยที่ได้ร่วมงานด้วย
เออๆ นะครับ แล้วกระต่ายเขาเป็นยังไงบ้าง เขาเล่าถึงเรายังไงบ้างอะ เขาก็มีความสุขดีใจ
ก็ดีใจมีดีใจทุกครั้งแล้วก็แบบทุกครั้งที่เจอกันนางก็จะแบบโอ้คิดถึงจังเลยอะไรเงี้ยก็จะกอดพูดคุยกันใช่ค่ะแล้วพอหลังจากที่แยกทางแบบเหมือนต่างคนต่างไปทำหน้าที่กันต่อปุ๊บก็จะทักมาทีหลังว่าแบบโอ้คิดถึงจังเลยอะไรเงี้ยหาวันว่างไปเที่ยวกันไหมนางก็จะเป็นแบบนี้ใช่ค่ะ
อื ม ๆ ๆน่ารักเนาะ ครับ เออก็คือจากแฟนคลับก็กลายมาเป็นเพื่อนสนิท แล้วก็ได้มาทำงานร่วมกันด้วยนะครับ กับเพลงนี้อะครับ
ใช่ค่ะ
ซื่อสัตย์กับเจ้าซื้อเหล้าดีกว่า
ซื้อเหล้าดีกว่าใช่
นี่ก็เป็นเพลงที่แบบในแนวแบบ เอ่อ สาย สายเมาอกหัก อะไรอย่างงี้ ใช่ไหมครับ
เข้ากับเพื่อนมากเพื่อนร้องได้ถึงอารมณ์เพื่อนร้องได้อินมากค่ะเพราะว่า
เออ มันเป็นความรู้สึกที่แบบ คือคนที่แบบเขา คือได้ยินมาว่า เวลาอกหัก อะ เฮ้ย ซดเหล้าดีกว่า
ใช่ค่ะได้ยินบ่อยมากค่ะคำนี้ไม่ว่าจะเป็นแบบเวลาไปเล่นคอนเสิร์ตด้านหน้าเวทีก็จะยกเลยอะไรอย่างเงี้ยยกหมดแก้วอะไรอย่างเงี้ยเมาอะไรอย่างเงี้ยอกหัก
ใช่ไหม? เออ เออ ครับ
ประมาณนี้ใช่ใช่ค่ะ
สายดื่มนะครับมันเป็นความรู้สึกที่ผิดหวังจากความรักในเพลงนี้
ส่วนมาก <laughs> คิดว่า
<chuckles> ดูแล้วคนส่วนใหญ่ก็
ค่ะ
ก็คือน่าจะเจอประสบการณ์แบบนี้ด้วยนะครับ บางคนก็อาจจะบอกว่า คือใช้เหล้าเป็นที่พึ่ง บางคนติดยาวเลยนะ
ค่ะ
ติดยาวแล้วออกจากวงการนี้ไม่ได้เลยนะ ก็มีเหมือนกัน
แล้วยิ่งมีเพลงมาตอกย้ำอีกก็
ใช่ไหม
ยาวไปอีกค่ะ
เออ นะครับ คาดหวังยังไงกับเพลงนี้บ้างอะครับ?
ก็ตอนแรกตอนแรกเอ่อคาดหวังเหรอคะก็ก็มีนิดนึงค่ะเพราะว่าเราเป็นเป็นเพลงเปิดตัวกับอ่าทางแกรมมี่โกลด์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ทั้งตื่นเต้นทั้งลุ้นว่าแบบจะจะผลตอบรับเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็มีกดดันแล้วก็มีมีก็นั่นแหละค่ะก็ตื่นเต้นดี
อืม ครับ ครับ นะครับ เพราะว่าเป็นเพลงแรกของเธอด้วยนะครับภายใต้สังกัดบ้านใหญ่
ใช่ค่ะ
ก็คือ Grammy Gold ด้วย เรารู้สึกยังไงบ้างกับการได้ก้าวมาเป็นศิลปินของทาง Grammy Gold และนี่คือซิงเกิลแรกในชีวิตของเราที่ทำร่วมกับ Grammy Gold ด้วยอะครับ
รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆค่ะเพราะว่า
อืม
ก็ก็ไม่คิดไม่ฝันเหมือนกันว่าว่าจะได้เข้ามาอยู่เอ่อค่ายใหญ่ขนาดนี้ค่ะเพราะว่าเราก็แบบ
ครับ
แบบทำแบบค่ายเล็กๆอยู่ข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออๆ นะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักร้องดาวรุ่งที่มีฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดา เพราะว่าเธอทำเพลงก่อนหน้านี้ทำเพลงเอง แล้วก็ที่เราได้ฟังเมื่อสักครู่นี้ สามสิบห้า ล้านวิว จนก้าวเข้ามาสู่บ้านของ Grammy Gold ถือว่าเด็กคนนี้มีของนะครับ น้องในวัยเพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด ปีเท่านั้นเอง
อ๋อใช่ค่ะ
นี่นะครับ มีประสบการณ์ทั้ง เอ็ม วี หลายเพลงมาก นอกเหนือจากดอกอ้อและลำเพลินเห็นมีแบบทางเบนซ์เมืองเลยด้วย
อ่าพี่เบนซ์เมืองเลยค่ะล่าสุดปะข้อแตงค่ะแม่
เห็นไหม คือค่อยๆค่อยๆปล่อยออกมาทีละเพลงนะฮะ น้องเล่นมาเยอะมาก
หลายแนวมากค่ะ
นะฮะ จนมาถึง เอ็ม วี เพลงนี้ครับ เล่าให้เราฟังหน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง
เอ็ม วี เพลงเนี่ยเหรอคะในส่วนเส้นเรื่องละกันค่ะก็
ครับ
อ่าตัวละครหลักๆเลยก็จะมีมีแฟนเป็นเออแฟนผู้ชายเนาะคู่คู่บ่าวสาวอะค่ะเป็นแฟนกันแล้วก็คือผู้ชายค่ะเขาจะไปแบบเหมือนไปเที่ยวร้านเหล้าแล้วก็ไปติดสาวอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อา อ๋อ ครับ
ส่วนแฟนผู้หญิงก็คือไปทำงานอีกร้านหนึ่งทำงานหาเงินให้แบบแฟน
อา อื
เพื่อที่แบบแฟนจะไปอะไรกับผู้หญิงคนอื่นอีกเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ม เออนะครับ ผู้ชายก็ออกแต่เที่ยว
เราก็แบบให้แบบซื่อสัตย์ทั้งใจใช่ก็ทำงาน
เราเป็นสายเปย์ให้ผู้ชายเออ
<laughs> ทำงานหาเงินให้ผู้ชาย
โอ้ ครับ โอ้โฮแสดง
ในในเรื่องนะคะใช่
ก็แสดงว่าท้ายที่สุดนี่คือความผิดหวังนี่คือมัน มันรุนแรงมาก
ก็ก็อย่างที่บอกใน เอ็ม วี เลยค่ะความซื่อสัตย์ที่น้องมีให้มันสื่อใจอ้ายบ่ได้เลยแม่นบ่อิหยังเสียค่ะแม่น
อืม นี่ไงนี่ไง ต้อง ต้องเข้าไปดู เพราะว่าเพลงนี้ก็มีเนี่ยกระต่ายด้วยนะครับที่ร่วมเล่นด้วย
ใช่ค่ะใช่
นะครับ แหม
เออปากบอกตื่นเต้นมากแต่ว่าเล่นลื่นมากค่ะ
<laughs> กระต่ายใช่ไหม
<laughs> ใช่ค่ะ
นะครับ นางก็มีของเยอะนะฮะ
เออ
นั่นคือซื่อสัตย์กับเจ้าซื้อเหล้าดีกว่านั่นเอง เดี๋ยวเราจะได้ฟังเพลงนี้ปิดท้ายกันนะครับ
ค่ะ
แหมก็ถือเป็นอีกหนึ่งเพลงที่อยากจะให้แฟนๆเข้าไปติดตาม เอ่อ ปล่อยมากี่วันแล้วครับเพลงนี้
เพลงนี้น่าจะเข้าวันที่อ๋อยี่สิบชั่วโมงยังไม่ถึงวันหรอกค่ะ
อ๋อยังไม่ถึงวันเลยนะฮะ อ่ะ ทุกคนเข้าไปดูได้นะครับที่ช่องของ Grammy Gold Official นะฮะ เพลงนี้เพิ่งปล่อยเลยนะ
เพิ่งปล่อยเลยค่ะ
หมาดๆเลยนะทุกคนเข้าไปดูได้ เนี่ยตอนนี้เราขึ้นทาง YouTube Live ให้ดูอยู่นะครับ
ค่ะ
ก็จะเป็น เอ็ม วี ของเพลงเพลงนี้ด้วยนั่นเองนะครับ แหม สุดยอดเลย
อยากให้ได้ชม เอ็ม วี กันมากๆเลยค่ะ
อืม นะครับ อ่ะ น้องกวางมีอะไรอยากจะฝากกับแฟนๆ คนลูกทุ่งร้อยสามตรงนี้เชิญได้เลยครับ
ค่ะน้องกวางก็ขอฝากผลงานเพลงใหม่ล่าสุดด้วยนะคะซื่อสัตย์กับเจ้าซื้อเหล้าดีกว่านะคะฝากเข้าไปชม เอ็ม วี กันเยอะๆนะคะทางช่องแกมมี่โกลนะคะไปเป็นกำลังใจให้กันเข้าไปฟังแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
อื ม อย่าลืมแชร์กันเยอะๆนะครับ แชร์กันเยอะๆนะฮะ แน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปฟังเพลงนี้ปิดท้ายกันด้วย วันนี้แน่นอนขอบคุณน้องกวางมากๆเลย
ขอบคุณค่ะ
นะครับ เดี๋ยวติดตามน้องกวางได้ทางช่องทางไหนบ้าง
ก็สามารถติดตามน้องกวางได้นะคะไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage นะคะกวางดวงฤทัยหรือว่าจะเป็น
อ่า
TikTok ไอ จี นะคะหรือว่า Facebook ส่วนตัวนะคะพิมพ์คำว่ากวางดวงฤทัยภาษาไทยทั้งหมดเลยค่ะ
นี่ เดี๋ยวพี่พัดขอเข้าไปติดตามด้วยนะ
<laughs> ได้ค่ะ
นะฮะ อ่ะ ฝากไว้นะครับกับน้องกวางดวงฤทัยและแน่นอนกระต่ายพรรณนิภากับซิงเกิลนี้ด้วยนะครับนี
ขอบคุณค่ะ
่ นี่คือซื่อสัตย์กับเจ้าซื้อเหล้าดีกว่านะครับ เดี๋ยวน้องจะมีไปต่อด้วยนะครับ อีกหลายที่เลยนะฮะ
ค่ะ
ก็วันนี้ขอบคุณมากๆที่แวะมาเยี่ยมมาเยือนคนลูกทุ่งร้อยสามของเรา ขอบคุณน้องกวางและแกรมมี่โกลด์ด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคร
ขอบคุณค
ซื่อสัตย์กับ่
ับ
ะ
เจ้า
คนลูกทุ่งชวนคุย